สวัสดีครับเทสครับฮัลโหลฮัลโหล ขอ้สดวโอเคค่ะเค่เรียกวสวัสดีครับทุกเรานแวันนี้ก็มาไเป็นคนเป็นคนเท่าอกว่าะไม่ได้ไครันี่เป็นครงแรกนะครับที่เราได้โชว์เพลงใหม่ตาน่าดูทุกคนเลยแล้วก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ตกใจด้วยทุกคนร้องเป็นทุกคนเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ทุกคนเราเพลงให้เราฟังครับ ครับผมก็ตื่น<ค><ด>ตาังม,มากๆครับผมก็<ค><ด>เห็นคนชอบเพลงของพวกเราเยะก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็เติมพลังให้กับพวกเราเยอะมากๆผมาแล้วก็ทําผลงานต่อไปเรื่อยๆอย่าง,าง,างี้ไม่อไปเรื่อยๆผมวันนนี<ค>้พ<ด>เ รู้สึกคิวใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าพวกเราไม่ได้ออกมาเจอในยกับแฟนคลับ่อยมา,มานานแล้วอย่างนี้แล้วมันก็คิดถึงเนาะแต่พอมาถึงงานแล้วก็เห็นเอลิซุคนร้องเพลงก็แฟนคลับทุกคนร้องเพลงเราได้แล้วก็ร้องกันดังมากก็รู้สึกยเราก็สาใส,ส,ส่สุดเลยครับเางจใช่สุดคเนยครับผมเตรียมัเตวก็พิเศษทุกโชว์ดีกว่า ใช่ก็ติดตามดูครับอยากให้ทุกคนได้อ๋อครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขกับพวกเรานะครับผมแล้วก็เ n จอยการมาดูสวมของเราดูครั้งครับไปติดตามดูว่าจะมีการเปลี่ยนตรงไหนไหมหรือว่าอะไรยังไงครับผมฝากด้วยครับ มองว่ามันเป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งของโครายลาที่ได้ร่วมง,งานกับศิลปินหลายๆท่านนะครับมแล้วก็เหมือนเป็นการเก็บประสบก,การณ์เนะาะใช้ทำให้เรามีสกิลมากขึ้นก็สหรับใครที่สนใจในในโครายลาครับก็ติดต่ตตอมาได้นะฮะถ้าเขาไม่มาก่อนอะไรจะมาต่อทไม่จบแล้ั่นะถ้าฝั่งนู้นก่อนะถ้าเขาไม่มาก่อนอะไรจะมาก่อนอาหารครับเขาหิวอ่า ถ้าเขาไม่มาก่อนเอลิสจะมาก่อนครับโอ้ขโมยผมซะด้วยอ่้นเอาสิ่งที่ลกอันดับสองแล้วกันการนอนครับผมถ้าเขาไม่มาก่อนผมนี่แหละครับจะมาก่อนอ,อ,อถ้าเขาไม่มาก่อนอันผมไปละ <laughs> ถ้าเขาไม่มาก่อนผมขอมาก่อนแล้วกันถ้าเขาไม่มาก่อนก็ขอให้ฤดูหนาวรีบมาได้แล้วนะครับเริ่มไม่ไหวแล้วครับผม ก็ดันตัวเองแล้วกันนะครับผมก็ก็เป็นการคาดหวังของทุกคนนั่นแหละครับคือเราก็อยากให้มันสาเร็จให้ได้แล้วก็อยากอยากให้มันถึงวันไหนเร็วๆนะครับผมก็รอติดตามดูครับว่าจะใกล้หรือยังหรือว่าจะเกิดจะมีอะไรบ้างอะไรครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ปีนี้จะบอกว่ามันครับมีแน่ๆมีสักอย่างหนึ่งแน่ๆครับผม ฝากหน่อยฝากซีรีส์หน่อยครับก็ก็ดีใจครับทุกจันถึงพุดก็จะมีมีมต่างๆจากหน้าผมเต็มทวิตเตอร์ไปหมดนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องการเมเทพรก้นขวด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่จบนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งเรื่องแล้วครับก็กำลังสนุกเลยครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกวันจันถึงวันพุธหนึ่งกรุงธมทางรถไฟยี่สิบสามแล้วเพื่อนๆได้ไหมดูบ้างหรือเปล่ามีข้อได้หนึ่งไหมเนะผมไล่ดูเลยฮะับอนเลยเกิดตู้ปิดเลยมันไม่ปุ้มใช่ไหม อะแเาใหม่มม่ตอิดีคนได้อีกแล้วดูจริงดูจริจริติดตามพวกเราเอลลาซได้นะครับในทุกช่องทางออฟฟิเชียลเลยนะครับแล้วก็พวกเราเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ใช่ไหมพี่ไนท์ใช่ครับ ชื่อเพลงว่าเขามาก่อนเลิฟฟูลน,นะครับผมก็ตอนนี้ก็4ล้านแล้วขอให้ขึ้นไปเรื่อยๆเลย,ยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมขอบคุณมากค,ครับขอบคุณครับพี่ของคีณเป็นแบบน่าได้ชิ้นส่วแบบมันจะดทายได้ไหมได้เลยครับยินดีครับขอบคุณนะคะโอเคอ่ะมองกง Welcome, Welcome to Star, to Star Society. Society.